สวัสดีครับองอาจธนบุรีนะครับวันนี้พามาดูเหรียญหลวงพ่ออาจวัดเสน่หาจังหวัดนครปฐมรุ่นแรกนะครับปี 2474ให้พี่สังเกตเห็นครับนี่เห็นไหม สำคัญนะครับนะ ครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับนี่ชายจีวรนี้จะเป็นเส้นคมตามตะเข็บเนี่ยครับห้ามมีเม็ดผุดกากเลยนะตึงเรียบนะครับแล้วเห็นไหมครับเขาปั๊มก็จะมีเบ้าเอาไว้เจาะรูห่วงสำคัญนะครับนี่ครับเบ้าแล้วก็เจาะรูห่วงในเบ้า เห็นไหมครับนี่ตึงเรียบนะไม่มีอะไรเยอะนะครับข้างเลื่อยจำเบอร์ตะไบเลื่อยให้แม่นนะครับ ดูกันเลยนะครับ จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับนี่หน้านี้เลยนะครับนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับเราต้องนอนดูนะคมมากๆนะครับนี่เห็นไหมครับเส้นคมๆครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมครับตามขอบ ห้ามมีผุดมีกากเลยนะครับเป็นเหรียญที่ตึงเรียบมากๆนะครับด้านหลังเห็นไหมครับเบ้าในการเจาะ โอเคนะครับนี่ นะครับ โอเคครับเห็นไหมครับข้างเลื่อย จำเบอร์เลื่อยให้แม่นนะครับ นี่สำคัญนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับให้ดูหน้าหลวงพ่ออีกทีนึงนะครับจำหน้าให้แม่นนะครับ เห็นไหมครับนี่ โอเคนะฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ